รับเหรียญวันที่1เราเสียกับออบบี้อยู่แล้ว ไม่มีอะไรความมากันความทุกข์ของนิวเด็ดขาดเลยอ่ะ
เอ้ย
นิวดีนะนิว
หล่น
save ไว้
ตกแล้วตกแล้วนะ
เอ้ยขึ้นไม่ได้อะ น่าจะไม่ผ่านนะเพราะเวลาใกล้หมดแล้ว
เออ
จริงๆเขาจะให้มา5 นาทีแต่ว่าเราเพิ่งเข้ามาไงเขาเล่นกันไปก่อนแล้ว
ว่าตก
ว้าย <laughs> ไม่น่าพูดว่าเซียนออบบี้ เลยแฮะ
ปึ๊บ
ชับ
ปึ๊บ
ครับ
ชับเบอร์
ชะ อ่ะ ว้าว นี่อะไรเนี่ยได้อะไรเนี่ย
ปึ๊บอืม
ชึบโอเค ได้สีชมพู
ไม่เคยเจอเลย
ว้ายว้ายเฮ้ยชาว
ปึ๊บอืม
แต่ฉันนี่ไม่เคยได้เที่ยวเลย ไม่ได้
เกือบโดนแล้ว
อืมอ่าตก
เดี๋ยวนี้มาเที่ยวตอนแก่
เหลืออีก2 นาที
บอกว่า
นิวเลเวล 4แล้ว
อืม
เพราะนิวเล่นมาบ่อยเอ้ยเฮ้ยเกือบตก แต่มี คนเคยเลเวล20แล้วนะพ่อ
เออ
แล้วมันมีคนแบบว่ากินยา
ว้า นิว
ตก <laughs>
มันไม่รอดแน่นอนเลยหนูจะต้องไปทางนี้
นั่นไหนคุณไว้ขายหนาหนาว ไอ้น้ำหนักมันยังไม่มีลูก
เอ้ย
เลี้ยงน้องใหญ่ก็30ยังค่อยมี สาย
ไม่ผ่านอ่ะนิวว่ายังไงนิวก็ไม่ผ่านหรอกวันนี้เพราะมันเหลือแค่1
ตก
นาทีเอ้าแล้วเพื่อนก็ผลักนิวอีกอ่ะ
อืม ช่างมัน
เดี๋ยวบล็อกเลย นี่เป็นการบล็อกที่เก่งมากเลยนะบล็อกเพื่อน นิวบล็อกเพื่อนเก่งนะขอบอก
โอนตังให้แม่ก่อนโอนตังไปธนาคารใหญ่ก่อน
เออ เออโอ้โหไปแล้ว
เมื่อกี้ก็โอน
เออเริ่มไม่เดียว
ว้า
ตกไปอีกแล้ว
นิวว่าไม่ทันหรอกเหลือ50 วิแหละ
อืม
นะ ไม่ทันนะยังไงอ่ะโอ้โหพ่อดูดิเกือบถึงแล้ว
เอ้
แต่ว่ายังไง
ยเออ
นิวอยากไปถึงด่านสีม่วงเร็วๆจัง เหมือนว่าด่านเขาน้อยขึ้นนะ ใช่นี่ไงได้แล้ว ว้ายว้ายเกือบตก
อืม
ชึบ ชับชึบชับ นี่เร็วเร็วชึบ ถึงดาวสีม่วงแล้ว เร็ว10 9 8 7
อืม
หนูไม่ทันอ่ะหนูไม่ทันโอ้ไม่ทันเกือบถึงแล้วอ่ะเกือบถึงแล้วเมื่อกี้
หมด เออ
นิวเลเวล4อยู่เลย ถ้านิวพิชนะนี่คือนิวเลเวล5แล้วอะ
อืม
มีคนเลเวล25แล้วพ่อ พ่อจ๋า
เออ
มีคนเลเวล25แล้วสงสัยเขาเล่นบ่อยมั้ง แบบนี้อะไรอ๋อ เอ้ยตก ชึบ โอ้ยมีคนนำไปเยอะแล้วนะพ่อ โอ้ยเพื่อนคนนี้จะผลักนิวอะพ่อเนี่ยคนเนี้ยคนที่นำหน้านิวไป
เออ
หัวเฮ้ยกระตก โอ้ถึงราศีม่วงแล้ว โอ้โหมีคนตายกันเยอะมากเลยพ่อแต่นิวยังไม่ตาย
อืม
อือหืออ้ายตก
ตก
โอ้ยเพื่อนผลักนิวอยู่นั่นแหละคนที่อยู่ข้างหน้านิวเนี่ย ไปดิเร็วๆดิ ไปดิเพื่อนโอ้โหอะไรนะ นิวอยากได้ตัวสีเขียวๆบนหัวเขาอะ ชะ อ๋อ พ่อช่วยด้วย เราจะรีบไปทำไมโดยที่เวลาเหลือตั้งเยอะ
เออตก
พอแต่ดูเวลาดิเหลือตั้ง5 นาทีเขาให้มา6 นาทีแน่นอนเลยเขาน่าจะเปลี่ยนเวลาละอะ หนูลืมกระโดด
อืม ตกอ่ะ
นี่นิว save ไว้แล้ว นิว save ไว้คือมาเกิดตรงนี้ เมื่อก่อนนี้มี save คือต้องไปข้างล่างใหม่เลยอะ ชึบ ตรงนี้ยังไปไม่ได้เราต้องไปตรงนั้นให้ได้ ชะ
เออตก
ตก เอ้ยเพื่อนน่ะ เพื่อนมาแต่ดันกันน่ะ นิวเริ่มหัวร้อนแล้วนะเราห้ามหัวร้อนเด็ดขาด เอ้ยได้แล้ว
อืม
อีกสองสามด่าน ชะ โอเค ก็ชะอุ้ยเกือบตกแล้ว เพื่อนคนนี้ให้เพื่อนเขาไปก่อนเลย เพราะเพื่อนเขาจะมาแบบบังนิวแล้วนิวจะมองไม่เห็นว่าตัวไหน
สีฟ้าแล้วโอเค
เย้ ชิบ ชิบ ชิบกว่าจะได้ผ่านสีม่วงได้ผ่านไปกี่นาที หลายนาทีเลยแหละกว่าจะมาสีฟ้าเนาะ
2 นาที
โอ้โหนานมากว้ายเกือบตก ว้าพ่อนิวอยู่ตรงรูนี้แล้วนี่ยังไม่ตกอีกเหรอ
อืม อืม
ตาย ขึ้นใหม่ ชะ ชะนิวลองไปทางนี้บ้างสิมันง่ายขึ้น โหไม่ง่ายแตกต่างไม่แตกต่างเลยเหมือนกันเลย ว้ายตกนิวลืมกระโดดอ่ะ นิวต้องไปปรับการกระโดดใหม่แล้วเหมือนใน Free Fire เลย Free Fire โคตรยากแต่ในเนี้ยยากอยู่นะ ใกล้ถึงแล้วพ่อ แล้วสีแดงอีกอันนะไอ้เพื่อนเบียดอะพ่อนิวแล้วนิวจะมองไม่เห็นตรงกระโดด เนี่ยเพื่อนหัวเขียวชอบมาบังนิวอ่ะพ่อว่าไหม
เออ
เนี่ยคนนี้เดี๋ยวเตะเลยเนาะ
อืม
เมื่อก่อนนะมีใครมาหาเรื่องเราก็หาเรื่องคืนเนาะเมื่อก่อนเนาะใช่ไหมพ่อ
เออ
เฮ้ย หนูเกาะไว้ อุ้ย ชาเย่ได้แล้วพ่อสีแดง
สีแดง
อ้าวตาย <laughs> โอ้ สีแดงยากมากเลยอะ <gasps> แล้วนี่จะวิ่งยังไงเนี่ย
ตก
ตกไม่เขาไม่ได้เรียกว่าตกเขาเรียกว่าตาย อุ้ยมันมีอะไรกันอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยด่านเนี้ยอย่างเอาเรื่องเลย เอาเรื่องเลยอะ
<laughs> อืม
เอาเรื่องอะด่านเนี้ยเอาเรื่อง เนี่ยเอาเรื่องมากเลยอะไม่รู้นึกไปเหยียบเสียอะไรก็ไม่รู้ อย่างเอาเรื่องเลย โอ้ได้แล้ว ผ่านไปกี่นาทีด่านสีแดงเนี่ยพ่อ
1 นาที
เอ้าอุตส่าห์ผ่านมาได้แล้วว่ะ โอเคชิบ เราอย่าหัวร้อน เมื่อกี้เพื่อนมาบังกระโดดนิ้วเดี๋ยวก็ไต่เอ้ยใช่ไหมใครมาหาเรื่องเราหาเรื่องกลับ
อืม
ว้าย ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ย2
อืม
นาทียัง มัน2 นาทีตั้งนานแล้วดูดิดูเวลาดิว่าเลย1
เออ
นาที นั่นม ไม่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 ทำไมเวลามันเดินเร็วจัง โอ้ดูโดนตัวไหนอะพ่อ
อืม
โหเขาแบบเราโดนตรงไหนคือเขาให้ตายเลยนะเนี่ยโหแบบยังไงเนี่ย ว้าว ว้าว อือหือตรงเนี้ยยากสุด แล้วถึงแล้ว
อืม
ไป save กัน เลเวล 5เย้
เย
ถึง
้